โพสทีวีเป็นสื่อที่เชื่อถือ ให้รักทองแก้วผู้อำนวยการ
จังหวัดลพบุรีจัดพิธีวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้า วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบ นาทีว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีนำข้าราชการตุลาการทหารตำรวจข้าราชการพลเรือนองค์กรภาคเอกชนและประชาชนชาวจังหวัดลพบุรีร่วมงานวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้าวางพานพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะและถวายราชสดุดีเบื้องหน้าพระบรมสารีริสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามแห่งราชวงศ์จักรีณหอประชุมอำเภอเมืองลพบุรีที่ว่าการอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรี พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้าเป็นพระมหากษัตริย์ไทยรัชกาลที่สามแห่งราชวงศ์จักรีเสด็จพระราชสมภพเมื่อวันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบ เสด็จเสวยราชสมบัติเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด พระองค์ทรงปกครองประเทศด้วยพระปรีชาสามารถด้านความมั่นคงทรงป้องกันราชอาณาจักรจากการรุกรานของราชศัตรูด้านการศึกษาทรงทำนุบำรุงและสนับสนุนการศึกษาโปรดเกล้าให้ผู้รู้นำตำราต่างๆมาจารึกลงในศิลาตามศาลารอบพุทธาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามและเขียนไว้ตามฝาผนังเพื่อเป็นการเผยแพร่วิชาการสาขาต่างๆจึงกล่าวได้ว่าวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามเป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกของกรุงสยามโปรดเกล้าให้แต่งตำราเรียนภาษาไทยขึ้นคือหนังสือจินดามณีและพระองค์โปรดเกล้าให้นำกลองวินิจฉัยเภรีออกตั้งณทิมดาบกรมวังในพระบรมมหาราชวังเพื่อราษฎรผู้มีทุกข์จะได้ตีกลองร้องถวายฎีกาด้านการค้ากับต่างประเทศพระองค์ทรงสนับสนุนส่งเสริมการค้าขายกับต่างประเทศทั้งกับชาวเอเชียและและชาวยุโรปได้ทรงแต่งสำเภาบรรทุกสินค้าออกไปค้าขายในต่างประเทศมีรายได้เพิ่มขึ้นในท้องพระคลังเป็นอันมากพระราชบิดาทรงเรียกพระองค์ว่าเจ้าสัวด้านศิลปกรรมโปรดเกล้าให้บูรณะปฏิสังขรณ์พระปรางวัดอรุณราชวรารามและทรงมีรับสั่งให้สร้างเรือสำเภาก่อด้วยอิฐในวัดยานนาวานอกจากนี้พระองค์ยังมีพระเนตรกว้างไกลทรงพระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์ซึ่งเก็บรักษาไว้ในถุงแดงเป็นจำนวนหลายหมื่นชั่งซึ่งในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงนำมาเป็นค่าชดใช้แลกเปลี่ยนอธิปไตยของชาติไทยในกรณีพิพาทดินแดนระหว่างไทยกับฝรั่งเศสปีรัตนโกสินทร์ศกหนึ่งร้อยสิบสองอันเป็นวิกฤตการณ์ที่คับขันและล่อแหลมในสมัยนั้นพระองค์เสด็จสวรรคตเมื่อวันพุธที่สองเมษายนพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ รวมพระชนมพรรษา หกสิบสี่ พรรษา มิสเตอร์โทนี่รายงาน
ขอขอบคุณข้อมูลภาพข่าวน้องไบรท์จากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรี
นำเสนอข่าวโดยสถานีข่าวลพบุรีโพสต์ทีวี